คุยนะแต่เช้านี่ที่เห็นผมส่งรูปไปผมไปคุยนะนี่ผมไปทำงานเนี่ย
ค่ะ แล้ว
แล้วผมคืออย่างนี้ถ้ามกราเนี่ยถ้า สิ้น31 มกราถ้าเขาการันตีให้ได้ ปีก็เอาเงินคืนไปแค่นั้นเอง
แต่เขาสิทธิ์เรื่องนี้เรารับผิดชอบแล้วเราเสียหายแล้วถูกป่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เราคนน้ำหน้าถือตาทั้งประเทศ
ใช่
มาแจ้งเราอย่างนี้อะไรเงี้ย
นั่นเนี่ยที่ผมถึงเสียความรู้สึกตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ผมก่อนนี้ไปไหนมีคนไหว้ผมทั้งประเทศแต่ผมต้องมาเสีย
รู้จักทั้งประเทศบอก
เออ ไปไหนที่ไม่ แล้วทำไม งงเพราะว่า ทั้งแผ่นดินเนี่ยผมว่ารู้จักเพลงผมแล้วถ้าผมทำเพลงมา
ไม่มีอะไรจะเหนือกว่าอาจารย์แล้ว
อ่า
แต่งเพลงไม่มีอาจารย์อะไรแต่งเพลงเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลง
ลิขสิทธิ์เพลงเหรอคะ
ใช่
ของอาจารย์เพลงอะไร
คือไปร้องในรายการเหรอคะ
ไม่ใช่เขาอ้างว่าเขาเป็นนี้เขามีสิทธิ์เพลงผม
คือเหมือนกับเพลงอาจารย์เนี่ยเหมือนกับว่า เขากล่าวอ้างนะว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับขายลิขสิทธิ์ให้เขาไปแล้วอะไรลักษณะนั้นน่ะ
ใคร จะได้ขายเขาไปแล้ว แต่จริงไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ เพราะศาลตัดสินแล้วว่าเป็นเพลงของผมศาลฎีกาตัดสินแล้วศาลฎีกากรมทรัพย์สินทางปัญญานะ
อาจารย์บอกเพลงอะไรนะ เพลงเดียวก็ล้านนึงก็
ล้นเกล้าเผ่าไทย
ล้นเกล้าเผ่าไทยเนี่ย
อ๋อ
ร้องกันทั้งประเทศ
ร้องทั้งประเทศใครจะขายร้านนี้ไม่ขาย บอกได้แค่นี้จำได้แค่นี้ เยอะ
แล้วที่เขา
52 เพลงที่เป็นปัญหา
ฟ้องเอาไว้ คือตอนที่ไปออกรายการที่ช่องสปริงนิวส์เหรอ
เขาฟ้องว่าผมหมิ่นประมาทเขา หมิ่นประมาทโดยการโชว์
คืออาจารย์เนี่ยไปพูดว่า
เอกสาร พูดว่า
เพลง52เพลงยังเป็นของอาจารย์อยู
ใช่
่
โดยอ้างถึง
โดยอ้างถึงคำพิพากษาฎีกาออกมาเนี่ย
คำฎีกา แล้วเขาหาว่าหมิ่นประมาทเขา ว่าผมอ้างเนี่ย จริงๆมันเรื่องจริง ศาลตัดสินแล้วเรื่องจริง เป็นของผมในเรื่องจริง มันมีเอกสารมีบอกว่า มันมีบอก ชื่อผู้พิพากษาด้วย
คู่กรณีนี่เป็นใครอะคะ
นายชัยสิทธิ์ประเสริฐ เฮ้ยเขาหาว่าผม หมิ่นประมาทไปบอก ก็มา
ผู้เสียหายก็แจ้งอยู่แล้ว
ก็มาแจ้งก็มาแก้ความผิดผมฟ้องนะคนนี้
ฟ้องทางแพ่งเหรอ
ฟ้องทั้งฟ้องทั้งแพ่งสองฟ้องที่ศาลตัดสินแล้วก็มีคดีอาญาต่อปลอมแปลงเอกสาร
ไม่เป็นใจไม่เป็น
แต่ก็คือจะฟ้องทั้งสองคดีเลยนะทั้งแพ่งทั้งอาญาใช่ไหมครับ
ครับ เพราะเขาปลอมแปลงเอกสาร
ทางแพ่ง
ยัง
มีฟ้องอะไรอะ
เรียกไป5 ล้าน
เดี๋ยว